แกนจมูกเอียง รูจมูกไม่เท่ากัน สามารถทำให้ตรง และสวยขึ้นได้ไหม มาดูกัน เคสนี้คุณพีทเข้ามาปรึกษาคุณหมอตุ๊กที่ Dmor Clinic ด้วยปัญหาแกนจมูกเอียงไปด้านซ้าย รูจมูกไม่เท่ากัน ปลายจมูกเชิดเห็นรูชัด คุณหมอจึงได้ปรับการแก้ไข ด้วยการเสริมจมูกแบบ Open More Recon เป็นการทำด้วยเทคนิค Open แบบ Reconstruction หรือแก้ไขโครงสร้าง ช่วงสันจมูก คุณหมอเลือกใช้ซิลิโคน implant grade ทุกเคสคุณหมอจะทำการเหลาซิลิโคนให้แนบและล็อกกับฐานกระดูกจมูก และนำซิลิโคนที่เหลาวางใต้เยื่อหุ้มกระดูกจมูก โดยเคสนี้ใช้ septum หรือกระดูกอ่อนแกนกลาง มาช่วยในการตั้งโครงสร้างจมูกใหม่ พร้อมกับใช้กระดูกอ่อนหลังหูมารองที่ปลายจมูกเพิ่มเติม สบายใจได้ยาวๆ แบบปลายไร้ซิลิโคน ลดความเสี่ยงที่ปลายจะอักเสบหรือทะลุในอนาคตนะคะ และเคสนี้มีการตะไบฐานจมูกร่วมด้วย เพื่อปรับแกนที่เอียงให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดิมอกับซินดี้ Dmor Clinic ด้วยนะคะ